ฮอดทุกคนคิดถึงทุกคน
ครับ
มีกี่คน
หลายคนมากเลย
หลายคนนะอ๋อหลายคน
ครับ
มีทุกจังหวัดเลยอะสาวๆในเพลงเนี้ย
มีทุกจังหวัดเลย
พูดถึงสาวทุกจังหวัดของอีสานเลย
ใช่
เอ้าคิดฮอดทุกคนครับ
น้องนิด อุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนนสาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องเอิญอำนาจเจริญน้องพินร้อยเอ็ดคนชื่อกระทินน้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวน้ำสกลสาวมนน้องคาย สารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึง กาฬ โคราชน้องสม นครพนมน้องตาลชัยภูมิน้องแอคนนั้นสาวอันอันน้องบัวลำพู คิดฮอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้คนที่เคยไปมาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอำสาวบุรีรัมย์คนนางรองชื่อจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงามทุกน้ำจำได้เสมอ ถึงงานพรากใจอดเจอแต่หูแน่เด้อ คิดฮอดทุกคน ถึงงานพรากใจอดเจอแต่หูแน่เด้อ คิดฮอดทุกคน
น่ารักมากเลยอ่ะชอบเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์มากค่ะแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองค่ะมันดูน่ารักดีค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับ
เขาทำท่าทำตาทำอะไรแบบเจ้าชู้ด้วยนะเพราะปกติเขาจะเป็นเศร้านะเพลง
กลุ้มกลิ่ม
อืม
เขาว่าเศร้าๆที่ผ่านมา
อืม
ไหนลองแบบเหมือนมองลำไยแล้วแบบว่าชอบแบบว่าคืนนี้ ไปเที่ยวงานวัดด้วยกันไหนลองเนี่ย
คิดฮอดทุกคน
คิดฮอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอหน้า
ดูดิ
เบอร์ที่ให้มา ยังเมมติดมือถืออยู่
นี่
โทรมาสิคะ
ตากลุ้มกลิ่ม
โทรมาสิคะ
เศร้า เศร้า สมมุติว่าร้องเพลงนี้ละแต่เศร้าสร้อยมาก
คิดฮอดทุกคน
อันนี้เศร้าเลย
ไอ้นี่เป็นคนแสดงไม่ได้นะแต่มันมาเองกับการร้องเพลง
ที่จดไม่แตก ไม่ ได้ เออใช่
เชิญพี่ฮายครับ
เพลงนี้ว้าวกันตลอดทั้งเพลงเลยนะเสียงมันสั่งได้แล้วเนาะ ชินกับเวทียังลูก
ชินแล้วครับแต่ว่า
เนาะเริ่มชินแล้วเนาะ
มันเป็นคนแบบ ขี้อายเอาจริงเป็นคนขี้อายครับ
อ่าฮะแต่เรื่องเสียงวันนี้ชอบมากเลยมีเสน่ห์โคตรๆอีตรงที่คิดฮอดทุกคนน่ะเจ้าชู้นะเธอเนี่ย <laughs> ในเพลงนี้ดูรู้เลยว่าเป็นคนเจ้าชู้พอสมควรเนี่ยเสน่ห์แบบเนี้ยหวานให้ทั่วชอบครับ
ขอบคุณครับเชิญพี่เอครับ
ขอบคุณครับผม
อืมค่อยๆปรับไปลูกค่อยๆปรับแต่ เจอาร์ นิ่งขึ้นเยอะแล้วนะจากเพลงแรกๆมาแล้วก็จากที่มายืนตรงนี้นั่นแหละลูกก็คือมันเป็นเสน่ห์ด้านหน้าเวทีแล้วเพลงนี้นะ เอาจริงๆนะลูกวันนี้มันอาจจะมีตอนขึ้นหัวเพลงมาเนาะที่มันไม่เสถียรมันเว้นวรรคไปนานสักนิดนึง
น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนน
เราก็ตกใจว่าเฮ้ย เจอาร์ เป็นไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่ขึ้นมาน้องนิดแล้วก็นิ่งไปเลย กว่าอุดรจะมาน้องนิดอยู่ที่ไหนเว้ย โอ้ให้เราได้ลุ้นกันนะครับแต่พอหลังจากนั้นมาแล้วก็ต้องชมนะฮะหลังจากที่ท่อนฮุกมาพอมาถึงสุรินทร์พี่เอเขียนเอาไว้เนี่ยโหอันนี้เขาเล่นนะเขาออดอ้อนเสียงอ่อนเสียงหวานคือแบบเอาให้ตายอ่ะ คืออยู่ยังไงก็แล้วแต่อีจังหวัดที่ผ่านๆมาไม่เป็นไรช่างมันแต่อีจังหวัดเนี้ยต้องอยู่หมัด
เจ้าชู้เลย
นี่คือการเล่าเรื่องที่ถูกต้องเขาเป็นคนเขียนเพลงด้วยแล้วก็รู้จักคือรู้จักลิขิตของเพลงเลยว่าต้องประมาณนี้ประมาณนี้ เก่ง
เชิญอาจารย์แม่ครับ
เจอาทำได้ดีนะลูกเพลงนี้มันมีความกลุ้มกลิ่มเพราะเพลงนี้เขียนมาจากเรื่องราวจริงของครูสลาเอง
ฮ่า
ครู
เรื่องราวจริงที่ครูไปพบเจอมา
<laughs> ครูจินตนาการนะ
แน่ชอบเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
<laughs> ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าชอบสาวอีสานความน่ารักของสาวอีสานทุกจังหวัดเจอาใส่อารมณ์ได้ดีมีความกลุ้มกลิ่มในน้ำเสียง วันเนี้ย ไอ้หญิงก็ร้องเก่ง เป็นมืออาชีพเลย วันนี้นะวัดกันที่ เสน่ห์เลยเอาเสน่ห์เลยนะเสน่ห์ในน้ำเสียงเสน่ห์ในวิธีการทุกอย่าง องค์รวมภาพรวมวันเนี้ย
โอ้โหสุดยอดเลยพี่เขาบอกว่าปัญหาชีวิตนะครับคือ ประสบการณ์ ของความสำเร็จ ถ้าเกิดว่าพี่เจอาท้อก่อนเนี่ย พี่เจอาจะกลายเป็นถ่านดำๆถ้าพี่เจอาผ่านไปได้อะพี่เจอาจะกลายเป็นเพชรซึ่งตอนนี้มันเป็นเพชรที่แบบ เปล่งประกายมากๆเลยครับ ภูมิใจมากๆสู้ๆครับพี่
ขอบคุณครับผม
<laughs> ดูตาดูตา
แม่รอฟังตรงนี้แหละ
ตัดสินครับ